สวัสดีครับทุกคน นี่ก็คือเหตุการณ์ สามสิบ ปีนะฮะ ก่อนที่ Final Fantasy เจ็ด จะเปิดขึ้น ก็คือต้องการรวบรวมพลังนะฮะ ดังนั้นฐานชิระก็เลยอัปเกรดตัวเองใน Final Fantasy เจ็ด Battle Royale มาร่วมกับเราสิ ทำลายศัตรูและไต่แรงกันเถอะทุกคน อ่า อันนี้ก็เป็นคลิป trailer นะครับผม เป็นคลิป trailer ของเกมเกมนี้นะฮะ ก็จะมีหลายหลากหลายอาชีพนะครับผม ว่าจะเป็นนักบวก นักยิง นะฮะ นักฮิว นักเวท หลากหลายจริงๆนะครับเกมนี้ ซึ่งเกมนี้ก็เป็น Battle Royale นะครับทุกคนนะ เป็นเกมใหม่ที่กำลังจะเข้าภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ก็น่าจะประมาณอาทิตย์หน้าแล้วนะครับผม สองอาทิตย์หน้าไม่เกินประมาณกลางเดือนนะฮะ โอเค วันนี้ก็เลยจะมาดูว่าถ้าลงทะเบียนแล้วเนี่ยมันจะได้อะไรตอบแทนกันบ้างนะครับผม แล้วก็มาดูกันว่า อ่า มีภาพยนตร์ใหม่ใช่ มี Opening Movie นะครับ เป็นภาพยนตร์เปิดตัวของเกมเกมนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันประมาณ สอง นาทีหรือ สี่ นาทีจำไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันด้วยนะฮะ อ้าว ว่าไง จะมาเป็นทหารคนแรกของเราไหม Final Fantasy เจ็ด The First Soldier นะครับผม ก็เปิดให้บริการทั้ง Android และ iOS iOS และ Android นะฮะ Worldwide นะฮะ มีใน Store ไทยแน่นอนนะฮะ โอเค ดังนั้นตอนนี้เราก็มาดูกันก่อนนะครับ ว่าเกมนี้เนี่ย ถ้า Register แล้วนะฮะ ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วจะได้อะไรกันบ้างนั่นเองนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆอีกนิดนึงนะฮะ เกมนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นเกมแบบเอาชีวิตรอดก็คือเป็นเหมือนอยู่วงนะฮะ อยู่วงเหมือนเกมทั่วไปเหมือน พับจี เหมือน Call of Duty ทั่วไปเลยนะครับผม แต่ซีรีส์นี้เป็นของอ่า Final Fantasy นั่นเอง ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องก่อนภาคหลัก Final Fantasy เจ็ด สามสิบ ปีนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในมิดกานะครับผม มิดกาก็จะต่อสู้เพื่อไต่แรงชินละ เพื่อเป็นทหารที่สุดยอดขึ้นไปขึ้นไปนะครับ ใช้ได้ทั้งเวทมนต์ อาวุธ แล้วก็มี ability ความสามารถพิเศษทั้งหลายเพื่อจัดการฝ่ายตรงข้ามนั่นเองเนาะ ซึ่งภาพก็สวยมากสำหรับ Final Fantasy นะ เห็นเขาว่ามี monster ด้วยนี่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 นะครับ มี monster นี่ด้วยนะครับผม แล้วก็ยานพาหนะก็จะเป็นโจโกโปะหรือเปล่า แล้วก็มอเตอร์ไซค์มี monster นะครับ มีน่าจะมีบอสมีอะไรด้วยนะ ก็น่าสนุกทีเดียวเลยนะครับผม อ่ะ มาดูสำหรับรางวัลกันบ้าง ถ้าคุณลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ อันนี้เนี่ยเข้าใจว่าช่วยๆกันลงนะฮะ แล้วก็น่าจะได้รับทุกคนเลยทีเดียวเชียวนะครับผม สามแสน จะได้ไข่ อันนี้ไม่รู้ว่าไข่เนี่ยมันจะไปเกิดเป็นอะไรนะครับผม <laughs> ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันหรือว่าเอาไว้ทำอะไรนะ เขาไม่ได้บอกนะ ถ้าใครทราบก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะฮะ แล้วก็ได้หน้ากากนะฮะ ตาชินละนะครับ อันนี้น่าเป็นมอไซค์บริษัทชินละนะ ซึ่งสามอันเนี่ย ก็ complete ไปเรียบร้อยสำเร็จลุล่วงไปเรียบร้อยนะฮะ คือตอนนี้มีการลงทะเบียนไปแล้วกว่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คนนะครับ ก็ยังรออยู่อีก สอง อันนะครับ หนึ่ง ล้านกับ สอง ล้าน หนึ่ง ล้านเนี่ยก็จะได้เป็นชินละ skin นะฮะของรถจี๊ปนั่นเอง แล้วก็ถ้า สอง ล้านเนี่ยก็ได้ชินละเฮลิคอปเตอร์ แสดงว่าเกมเกมนี้นั้นนะฮะผมมีทั้งมอเตอร์ไซค์นะฮะ มีทั้งรถจี๊ป รถเก๋ง มีทั้งเฮลิคอปเตอร์ด้วย oh my god oh my goodness นะครับผม ก็รีบไปลงทะเบียนกันนะครับผม การลงทะเบียนเนี่ยลงทะเบียนได้ทั้งก็คือการ pre-order นั่นเองฮะทั้ง iOS และ Android เลยนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม โอเค โอเค เท่านี้เราก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรอีกนะฮะ อ๋อใช่ ลืมนะฮะ ผมเปิดทิ้งเอาไว้ดีนะ ผมเปิดทิ้งไว้ เขาบอกว่าถ้าไปแชร์นะครับ แชร์โพสต์นี้นะครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ เออ น่าจะแชร์โพสต์นี้แหละครับผม ถ้าแชร์ครบ หนึ่งพัน แชร์เนี่ย ก็จะได้ชิ้นละ pack ticket นะฮะ สองพัน ก็ได้อีกหนึ่ง สามพัน ก็ได้อีกหนึ่งนะครับผม เท่าที่เข้าใจนะ ก็คือได้ทั้งหมด สาม อันถ้าแชร์ครบ สามพัน นะครับ แล้วก็ ตั๋วเนี่ยจะสามารถ นำไปเป็น รางวัลได้นะครับ ในเกมก็ได้ไอเทม ได้ skin หรือว่าอย่างอื่นนะครับผม ก็มีอายุ ของแคมเปญนี้เนี่ย ถึงจนวันเปิดเกมเลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งรางวัลเนี่ยสามารถรับได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนั่นเองนะครับผม โอเค ประมาณนี้ก็ไปช่วยกันแชร์นะ เดี๋ยวผมก็กดแชร์ไปนะครับ รอทำคลิปเสร็จก่อนเนาะ และในที่สุดคุณผู้ชมมาดูกันครับ คลิป สาม นาทีนะ นี่คือ Opening Movie นะฮะ เรามาดูกันว่า มันจะเฟี้ยวแค่ไหนไป มาดูพร้อมกันเลยครับ นี่ก็ดูครั้งแรกเหมือนกัน มันได้แค่ เอช ดี เหรอ อ่าโอเคโอเค เอช ดี ก็ เอช ดี ครับ อันนี้ก็มิกานะฮะ ไม่ทราบว่าใครได้เล่นไหมฮะ Final Fantasy เจ็ด นะฮะ ผมนี่ดูพี่เอกเล่นนะฮะ นี่คลาวนี่ พี่คลาวนะ นี่ฉากแรกของเกมเลย ว้าว โคตรเท่นะฮะ อือหือ นี่ใครยังไม่ดูเกมนี้หรือว่า ยังไงเนี่ยฮะ อ๋อ นี่ไงย้อนเวลา สามารถไปดูได้หรือว่าไปซื้อได้นะ อุดหนุนได้นะครับ นี่ไงย้อนมาแล้วฮะ ย้อนมาแล้ว สามสิบ ปีก่อนที่เหตุการณ์ เอฟ เอฟ เจ็ด เกิดขึ้นนะฮะ อยู่ระหว่างปี หนึ่งเก้าเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าแปดสี่ นั่นเอง มีการทดลองเกิดขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ย แล้วก็เหมือนจะปิดเป็นความลับนะฮะ ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า โอ้ my gosh และขณะนี้ หนึ่งเก้าแปดแปด มีศัตรูมาบุกฮะ โอ้ นี่มันฐานของชิระฮะ คืออะไรอ่ะ อันนี้ตัวเอกปะเนี่ย สู้ monster เหรอ โอ้ my gosh ไม่ทิ้งเพื่อนฮะ เอาว่ะ ไม่เป็น movie แบบนี้ก็เจ๋งนะ แบบ slow ทุกฉาก มันเหมือนเอามังงะมาแบบ โอ้ ว้าว เขาจะสู้ได้ไหมนะ ใครมาช่วย อ่า อุ้ยน่ารักมาก ถัดมาในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า สู้อีกแล้วเหรอ เฮ้ยนี่มัน ทำไมก่อกบฏหรือเปล่า หรือว่ายังไง เอ๊ะ หรือว่ามีกลุ่มกบฏใช่ไหม เดี๋ยว ใช่ป่ะ น่าใช่แน่เลยอ่ะ โอ้ เรียกมังกรมาว่ะ โอ้ my gosh โคตรมัน เท่ากับว่าในเกมเนี่ย สามารถมีคนที่เป็นแบบเรียก monster ได้ เรียกอะไรได้นะ ดูทรงแล้วนะครับ ว้าว ว้าว มีทั้งนักเวทนะฮะ ทั้ง summon ได้นะฮะ ต่อสู้ได้แบบยิงปืนอาวุธระยะประชิด ได้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นฉากเปิดตอนเริ่มเกมแน่เลย อ่า นี่ไงทุกคน นะครับ ก็ อ่า เปิดให้บริการนะครับ วันที่ สิบเจ็ด นี้แล้วนะครับผม ไปโหลดกันได้เลยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แหละนะฮะ สำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้น เป็นอะไรที่ตื่นเต้นเลยนะฮะ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นจริงๆนะฮะ สำหรับ อ่า จริงๆผมก็ไม่ได้แฟน อ่า Final Fantasy ขนาดนั้นนะ ไม่ค่อยได้เล่นได้รู้จักเท่าไหร่ ก็มารู้จักจากช่องพี่เอกนี่แหละนะฮะ หวังว่านะ หวังว่าจะมีสกินตัวละครพี่คลาวนะครับผม ด้วยนะครับ แล้วก็นางเอกด้วยเอลิสป่ะ ชื่ออะไรวะ ถ้า ถ้าผิดขออภัยนะ เอลิสนะ ถ้าจำไม่ได้ จำ จำ จำไม่ได้ไง โอเค ทุกคน อันนี้ก็คือเป็นโปรเจกต์ศูนย์นะ Top Secret นะครับผม อ่ะ หวังว่าเราจะได้มาเล่นกันในเกมนี้ด้วยกันนะฮะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนฮะ ลงทะเบียนกันเยอะๆนะ อยากได้ skin ฮะ ขอขอด้วยฮะ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันอะไรนะครับ จะได้ของรางวัลกันเยอะๆเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ